การสมุนไพรได้มีการกล่าวขานถึงสรรพคุณของเห็ด6สายพันธุ์อันเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพซึ่งหายากและราคาแพงติดอันดับนั่นมีจุดกำเนิดจากเห็ดราในเห็ดเขาข้าวสาลีซึ่งเป็นกาฝากในตัวหนอนเล็กประเภทแมลงเม่า หน้าหนาวจะฝังตัวอยู่ในดินรูปร่างเหมือนแมลงเม่าไหม เมื่อถึงหน้าร้อนก็จะโผล่ขึ้นจากพื้นดินครึ่งหนึ่งกลายเป็นต้นเห็ดซึ่งอุดมไปด้วยกรดอะมิโนหลายชนิด รวมทั้งสารอาหารประเภทโปรตีนที่เสริมสร้างพละกำลังบรรเทาอาการเหนื่อยล้าช่วยปรับอาการหืดหอบจากภูมิแพ้ปรับปรุงการทำงานของตับไตปรับระบบภูมิคุ้มกันโรคเนื่องจากตังถังเช่าเกิดในสิ่งแวดล้อมพิเศษเฉพาะและมีปริมาณจำกัดรวมทั้งหาเก็บได้ยากด้วยเหตุนี้จึงมีราคาแพง เห็ดจางจือได้รับการยกย่องให้เป็นราชาแห่งเห็ดหลินจือมีแหล่งกำเนิดเฉพาะในไต้หวันบนเขตภูเขาเหนือระดับทะเล 450 ถึง 2,000 เมตร ปัจจุบันเป็นสายพันธุ์ที่มีจำนวนน้อยราคาสูงที่สุดในไต้หวัน ลักษณะพิเศษของเห็ดจางจือมีเทอร์ฟีนที่เป็นส่วนประกอบซึ่งให้รสชาติขมแต่มีกลิ่นหอมของจางจือ ด้วยส่วนประกอบที่ซับซ้อนและมีสารที่มีความไวทางกายภาพจึงมีสรรพคุณในการต้านอาการอักเสบรักษาความแข็งแรงของหลอดเลือดและมีส่วนช่วยควบคุมอัตราน้ำตาลในเลือด เห็ดจีซงหรือจะเรียกอีกอย่างว่าเห็ดบราซิลหรือเห็ดพระอาทิตย์มีแหล่งกำเนิดในอเมริกาใต้บราซิล ด้วยลักษณะพิเศษที่ให้ผลด้านการต้านการเกิดเนื้องอกเสริมภูมิคุ้มกันโรคต่างๆลดน้ำตาลในเลือดและยังช่วยผลัดเซลล์ไขมันต่อมา เห็ดอีกสายพันธุ์ที่ได้รับความสนใจทางสรรพคุณในการรักษามะเร็งอย่างได้ผลยับยั้งเนื้องอกและโรคภูมิแพ้คือเห็ดซางหวงสมุนไพรที่มีชื่อเสียงในจีนตั้งแต่โบราณเพราะช่วยในการขับปัสสาวะบำรุงกระเพาะแก้ท้องเสียได้เป็นอย่างดี สังเกตง่ายๆว่าเห็ดสายพันธุ์นี้เกิดตามช่องรูของไม้โดยเฉพาะต้นหม่อนเท่านั้นจะค่อยๆเติบโตอย่างช้าๆใช้เวลาหลายปี ลักษณะทางกายภาพเหมือนกิ่งไม้สีดำที่เปลี่ยนแปลงรูปร่าง แม้ข้างนอกจะมีสีดำแต่เมื่อผ่าดูข้างในแล้วจะเป็นสีเหลืองสด นอกจากนี้ยังมีเห็ดอีกสายพันธุ์ที่คุณควรรู้จักคือไปหวาหลงเห็ดราที่ประเทศรัสเซียให้การยอมรับว่ามีสรรพคุณทางการรักษาเป็นยาป้องกันรักษาโรคร้ายแรงได้ทุกชนิด